สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE ทู เค ยี่สิบสอง แมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมหญิง เอ็น เอ็กซ์ ที อยู่กันต่อกับศึก Stand and Deliver มาก่อนเลยทีมผู้ท้าชิง The Iconic Billie Kay และ Peyton Royce
The following contest is a tag team match scheduled for one fall
วันนี้ กลับถิ่น
and is for the N X T Women's Tag Team Championship.
เก่านะ สองคนนี้เป็นศิษย์
Introducing the challenger,
เก่า เอ็น เอ็กซ์ ที ทั้งคู่
Billie Kay and Peyton Royce, the Iconics.
Guys, I cannot overstate the importance of this match here tonight.
ตอนอยู่ เอ็น เอ็กซ์ที
Of course not, Michael. Anytime a tag title's on the line, the match takes on a whole new level of importance.
ไม่ได้จับแชมป์อะไรเลยนะ ทั้งคู่เลย แต่ พอขึ้นค่ายหลัก ก็ได้แชมป์แท็กทีมหญิง แต่อยู่ไปสักพัก โดนไล่ออกทั้งคู่เลย แต่ก่อนไล่ออกก็จับแยกทีมซะงั้น ออพอแยกทีมก็แป๊กไง ปัจจุบันนี้เลิกปล้ำทั้งคู่ละ น่าเสียดาย
Look who's here!
และทีมแชมป์ เอ็น ดับเบิลยู โอ ไม่ใช่นะ ยืมใช้เทมเพลต
And introducing the champions, they are the N X T Women's Tag Team Champions, Pretty Mean Sisters.
ทีมเด็กปั้น แก๊งสาวตัวแสบ ซิสเตอร์
Remember, guys, the title's on the line here in this one.
And I don't remember the last time the champ was in this much jeopardy, Cole.
อาคิ ระกับ โมนิ ก้า
Tonight might just be the night the title changes hands.
ค่อนข้างมาแรงนะ เด็กปั้นทีมนี้เนี่ย แต่หัวหน้าทีมเสียแชมป์ไอ้รอแท็กทีมไปแล้ว เสียแชมป์ให้อาซุกะไปนะ แนนโนะ รีแมตช์เอาคืนก็ไม่ได้ สู้เจ้ไม่ไหวนะ ตอนนี้เหลือแต่เพื่อนละ วันนี้จะป้องกันแชมป์ได้ไหมสำหรับสองคนนี้ เดี๋ยวรู้กันแมตช์นี้เป็นแท็กทีมธรรมดานะ แบบแท็กมือ แปะๆ นี่ยกลักแร้เลย ขาวโบ๊ะ อ่าฝั่งนี้ก็โบ๊ะโอ้ฝั่งนี้ขาวกว่านะ <laughs>
There you have the prize up for grabs, the N X T Women's Tag Titles.
มาเลย เด็กปั้นเจอ อดีตซุปตาค่ายอี มา ลุย
Bell rings in this N X T Women's Tag Team Championship match is underway.
ต่อยเลยโมนิ ก้าโอ้โห เอาโดน ทุ่มเลย
Already some of N X T's top names have held this title.
ต่อยแป๊บเดียวโดนละ
Some interesting tandems. We might see another duo add their name to the history books tonight.
มา กระโดด เกี่ยวคอ
Hurricanrana.
โอ้ย
Fists full of hair. This can't be legal.
จิกหัวกระชาก
Win at any cost.
โอ้มาดีเว้ย ไอ คอนิกอ่ะแท็กพีตันร้อย
She gets the tag.
พีตันเอา โดนเวียง ต่อยอะโมนิก้า เอาโดนกระตุกเฉยโอ้โหย เออสูสีอยู่ เว้ยต้น
Our time to shine, and don't you forget.
แมตช์ น่าจะหนุกเอาโดนขวนหลัง
Rake in the back.
เอา springboard โอ้โหเกอร์โธ่
Error there.
โมนิก้า ลากกลับฝั่ง เอา โดนบล็อก
Royce with a counter.
เปตัน จับทำเป็นโอ้โหย อะไรวะเนี่ย
Breaker.
แต่ท่าโหดจริง พอละ แท็กบิลลี่เคมา แท็กกันดีเว้ย เอางูแทงเข่าเลย
The champ taking their
มาดีจริงเอาต่อยเอาโดนต่อยคืน
now. She counters right back by Billie Kay.
ฟันศอก น้องโมตอบโต้แล้ว
High reward situation.
เอาว่าขึ้นเส้นสาม
She's getting back to her feet, but is there fight left?
ปลุก ก่อน เปตันมากวนไม่สนถีบหน้าให้
Impact missile drop kick.
อ่า เก๋าอะเด็กปั้นเรานี่กระชากเลย
That was just insulting.
ไปละ
So she tagged.
แท็กอาคิระมา น้องงอกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ย้อมผมขาวเออ เอาขึ้นมา จับเวียงเข้า turnbuckle
She hit the corner hard.
ตบหูล่วงเลยเหรอกระทืบดิกระทืบไปอีก
Away.
มารัวๆทุบด้วยสองมือ
Double axe handle.
จะไปไหนเรา ขอ leg drop ใส่แขน
Man, leg drop arm breaker.
เออเว้ย สูสี ผัดกันไปมาแท็กโมนิก้ามาอีก
Gets the tag.
โมนิก้าเติบ จับ submission หน่อยดิ
Up in the arm, cross face.
Ring of Saturn ติดเชือก
Moment right there, being able to get to the ropes.
แปลกครับ
It can't be understated how much that could have just saved this match.
มาขึ้น เส้นสอง พอกระโดด ทิ้งศอกสวยๆ
Drop.
เอาขึ้นมาต่อ ใส่ไม่ยั้งจับเวียง เอาวืด
Billie Kay gets out of there.
วิลเคสกระชากหัว
No,
แล้วก็
right to the back of the neck.
leg drop นี่โอ้โห ตัวอ่อนมาก เอา ไป tag เพตันมา
She's tagged in.
เอาเข้ามาเอาโดน เอส ที โอ เสย
Goodness, what an impactful S T O.
นอนเลย ไป tag อาคิระครับ เข้ามาโดน <laughs> เพตัน เอาว่าอา คิระใส่
Oh, look at the start of this.
เป็น
Could be going into the playbook for submission.
ankle lock นี่
Peyton's in trouble. What's Peyton gonna...
ยอมเปล่าเอาไม่ยอมเลย
She makes it to her back and kicks out her opponent.
ถีบ ไป เตะเอาบล็อกไว้เอาบล็อกไม่อยู่แล้วโดนก้านคอ
Enzuigiri.
อืม มันเอา tag บิลลี่เคมาอีก
Partner tags in.
ไอคอนิก วิ่งมา clothesline สวยๆ จะลุกไปไหน กระทืบหน้าก่อนนี่
The wrist trap.
นี่แน่
Now a series of stomps and kicks. And she'll make the
ปั๊ม สองท่า tag <laughs> เพตันร้อยมาอีก เอายืนดูเพลิน มา เหวี่ยงเข้า turnbuckle
And sent right into the corner.
แล้วก็เตะ
Man, nasty kick.
เอาโดนศอก
Peyton got intercepted.
จับสแลมเสย
Power into a body slam.
ทิ้งศอกโอ้โห
Nice elbow.
<laughs> ผัดกันคนละทีจริงๆอะ มาเอาเสียบเลย
Hooks in.
Brainbuster
Buster.
กด
Into the pin attempt. Two.
ทนได้ ครับโอ
Just to escape before the three count.
้ อันนี้ signature ไปแล้ว
Able to squeeze that shoulder out. So close.
ไป tag โมนิก้ามาอีก น้องโมกตืบ จับว่าวโดนอ่ะถีบไว้ก่อน
And Royce sidesteps series of reversals.
เอาโดนหมุนเตะเฉย
And Royce has spinning
Oh.
เอาช่วย tag เลยนี่
leg lariat.
บิลลี่เคมาอีก เอาเห็นนอนอยู่กดสิคะรออะไรเอา
Champion, new champion.
จับเชือกโอ้ ย
Clearly out of position.
ตาเซอร์กับกรรมการ ไล่มันออกเถอะ
Here are your winners, Peyton Royce
<laughs> สวยเลยอะซิ สเตอร์
and Billie Kay, the Iconics. What a shift into the tides with this championship match.
สังงั้น
The now former champion obviously not happy with this outcome.
แชมป์ ใหม่ครับ ไอคอนิก
I did not think a title change was in the cards here tonight.
มากับดวงอะบอก เลย <laughs> สงสารซิสเตอร์ว่ะ ไอกรรมการ